ความมืด มันดังเหมือนจะเยาะเย้ยความกลัวในใจ ชัยเดินลัดเลาะไปตามคันนา ส่องไฟฉายไปเรื่อยๆใจก็ตุ้มๆต่อมๆมารู้สึกเหมือนมีสายตาเย็นๆจับจ้องมาจากความมืดตลอดเวลา ขนแขนของชัยลุกเกลียวขึ้นมาเฉยๆแล้วชัยก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินย่ำโคลนดังอยู่ข้างๆชัยรีบส่องไฟฉายไปทางต้นเสียงทันที แสงไฟตัดผ่านความมืดไปเจอแค่ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย หรือจะหูแว่วไปเองชัยพยายามคิดในแง่ดี แต่เสียงมันยังดังวนเวียนอยู่ในหัว พอเดินมาเกือบจะถึงท้ายทุ่งนา สายตาของชัยก็เหลือบไปเห็นแสงไฟเล็กๆวูบไหวอยู่ไกลๆพอเพ่งมองดีๆ ก็เห็นว่าเป็นแสงเทียนจากศาลเพียงตาเก่าที่ตั้งอยู่ตรงนั้น ศาลที่ชาวบ้านร่ำลือกันนักหนาว่าเฮี้ยนที่สุดในตำบล ใครมันจะมาจุดเทียนทิ้งไว้กลางป่ากลางดึกแบบนี้ ชัยพยายามจะไม่สนใจ เดินเลี่ยงไปอีกทาง แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงดูดให้ต้องหันกลับไปมองแล้วชัยก็เห็นจนได้มีเงาตะคุ่มของคนนั่งหันหลังอยู่ที่หน้าศาล เป็นผู้หญิงผมยาวสยายจนถึงกลางหลัง ความกลัวเริ่มก่อกินหัวใจ แต่ความสงสัยมันมีมากกว่า ชัยรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองดังกว่าเสียงจิ้งหรีดเสียอีก ชัยตะโกนถามออกไป เสียงสัตว์นนนั่นใครนั่นมาทำอะไรตรงนี้มืดดค่ำๆอันตรายนะสิ้นเสียงของชัยทุกอย่างก็เงียบกริบเสียงแมลงที่เคยดังระงมพลันเงียบหายไปพร้อมกันเหลือเพียงความเงียบที่หนักอึ้งจนหายใจไม่ออก ร่างนั้นนั่งนิ่งไม่ไหวติง ชัยกำลังจะหันหลังกลับแต่แล้วคอของร่างนั้นก็ค่อยๆหันกลับมาช้าๆเสียงกระดูกลั่นดังกรอบแกรบ มันหันมาจนสุดคอเผยให้เห็นใบหน้าที่ขาวซีดเหมือนคนไม่มีเลือดดวงตากลวงโบมีเพียงจุดสีแดงกำลุกวับอยู่ตรงกลางและที่น่าสยดสยองที่สุดคืออาจารย์มาริมฝีปากที่ฉีกยิ้มกว้าง กว้างจนแทบจะถึงใบหู วินาทีนั้นโลกทั้งใบของชัยหยุดหมุน สติแตกกระเจิง ชัยกรีดร้องออกมาสุดเสียง สองเท้าออกวิ่งไม่คิดชีวิต วิ่งล้มลุกคลุกคลานไปบนคันนาที่เต็มไปด้วยโคลน ชัยรู้สึกเหมือนมีไอเย็นๆไล่ตามมาติดๆพร้อมกับเสียงหัวเราะแหลมสูงที่บาดแก้วหูมันดังอยู่ข้างหลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆเหมือนมันกำลังไล่ตามชัยอยู่ชัยไม่กล้าหันไปมอง ได้แต่วิ่งวิ่งอย่างเดียวจนกระทั่งสะดุดรากไม้ล้มหน้าคว่ำ ตอนที่ชัยเงยหน้าขึ้นมา ทุกอย่างก็กลับมาเงียบสงัดเหมือนเดิม มีเพียงเสียงหอบหายใจของตัวเองเสียงหัวเราะนั่นหายไปแล้วชัยรีบลุกขึ้นวิ่งต่อจนถึงบ้าน ล้มตัวลงนอนคลุมโปงด้วยความหวาดกลัวสุดขีดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชัยก็ไม่เคยกล้าเหยียบย่างออกไปที่ทุ่งนาคนเดียวในเวลากลางคืนอีกเลยภาพใบหน้าและรอยยิ้มสยดสยองของมันยังคงตามมาหลอกหลอนชัยในฝันทุกคืน